ของพี่น้องชาวไร่ชาวนา10 ท่าน แซงก่อนชาวนาไทยเหมือนกัน ช่วยกันสิครับนะช่วยกันโอบอุ้ม นะเพิ่มขึ้น หนี้ธกส.ค่าเช่านาก็จะมาทวงก็ไม่มีให้เขาเขาก็ให้คนอื่นทำ พี่น้องท่านเดือดร้อน ท่านขาดทุนย่อยยับไม่มีจะกินจะ ครับท่าน อย่ากระทืบซ้ำพี่น้องชาวไร่ชาวนาเลยครับ ทุกวันนี้ ท่านไม่ต้องกระทืบซ้ำพวกผมก็จะตายอยู่แล้วครับ พี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาครับ เป็นความหวังดีของท่านวิเชียร พวงลำเจียก เขาไม่อยากให้พวกเราบากหน้ามาขอทานในกรุงเทพกิน สำหรับพี่น้องชาวไร่ชาวนาที่เคารพท่านที่อยู่ทางบ้าน ผมมีข่าวดีจะบอกท่านไป วันนี้มีคำตอบแล้วครับ ความจริงผมไม่อยากจะพูดแต่ผมไม่อยากให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาของผมทั้งประเทศต้องมีการสูญเสียชีวิตอีกต่อไป กลุ่มของพวกผมทั้งสมาคมชาวนาข้าวไทยทุกหน่วยงาน ก็ได้ขอร้องท่านธกส.ว่าช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ชาวนา ด้วยนะครับท่านธกส.ก็ปรึกษาหารือกัน นะ พี่น้องธกส.อันเนี้ย ยังไม่ได้ตังค์ต้องรอรัฐบาลเอาตังค์มาให้ธกส.ถึงจะจ่ายได้ แต่ธกส.มีทางออกเพราะเขาเห็นใจพี่น้องชาวไร่ชาวนาที่ครับท่านที่เป็นสมาชิกกลุ่มของธกส.อยู่แล้ว วงเงินยังไม่เกิน 300,000 หรือท่านกู้ไปแล้วประมาณ 150,000 หรือ 200,000 ท่านเดินทางไปที่ธกส.ครับ วงเงินยังไม่เกิน 300,000 หรือท่านกู้ไปแล้วประมาณ 150,000 หรือ 200,000 ท่านเดินทางไปที่ธกส.ครับและพี่น้อง ที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกธกส.แต่มีใบประทวนไปส่งที่ธกส.แล้ว ท่านก็นำบัตรประชาชน